insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จตุพร ทนายนกเขา บุกพาณิชย์ ยื่นหนังสือจี้จุรินทร์ใช้อำนาจสอบต้นทุนราคาสมมุติน้ำมันของไทย พร้อมเตรียมลุยหาข้อเท็จจริง จากกองทัพเรือ แปด กรกฎาคมนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กระทรวงพาณิชย์ กลุ่มประเทศไทยต้องมาก่อน คณะหลอมรวมประชาชน นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นายนิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขา แกนนำกลุ่มประชาชนคนไทย ได้เดินทางมายื่นหนังสือ ถึงนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะประธานคณะกรรมการกลาง ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ กกร และคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กพช เพื่อให้แก้ไขปัญหาราคาสินค้า อุปโภคบริโภค และราคาพลังงาน โดยมีนายพูนพงษ์นยนาภากร รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ เป็นตัวแทนมารับหนังสือดังกล่าว นายนิติธรกล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์มีอำนาจจำกัดในการดูแลเรื่องค่ากลั่น ดูแลได้แค่เรื่องการปิดป้ายแสดงราคาที่ปั๊มน้ำมัน มาตรวัดหัวจ่าย ส่วนน้ำมันเป็นสินค้าที่มีข้อกำหนดกฎหมายเฉพาะเป็นหน้าที่ของกพชนั้น เป็นการโกหกประชาชน และทำให้ประชาชนคิดว่าราคาพลังงานสูงขึ้น ไม่ใช่ความรับผิดชอบและหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ เป็นเจตนาจงใจปกปิดข้อมูล ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนการที่ต้องการให้คงราคาสมมุติในการกลั่น การขนส่งพลังงาน หรือมีส่วนรับผลประโยชน์อื่นใดจากกิจการพลังงานอยากให้กกร.ซึ่งมีนายจุรินทร์เป็นประธาน ใช้อำนาจตามกฎหมาย คุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในราคาสินค้าบริการ ป้องกันไม่ให้มีการตั้ง หรือเรียกเก็บราคาสินค้าและค่าบริการตามอำเภอใจ และค้ากำไรเกินควร โดยต้องเร่งกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ด้านนายจตุพรกล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์นำโดยนายจุรินทร์เป็นคนเดียวที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เพราะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นนายจุรินทร์ย่อมรู้ว่าประชาชนเดือดร้อน ตามหนังสือที่นำมายื่นในครั้งนี้เป็นข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ขณะที่ปัจจุบันราคาน้ำมันดิบโลกลดราคาลงประมาณ สิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล แต่ไทยไม่ได้ลดราคาลงตาม แต่กลับอ้างการขึ้นราคาน้ำมันดิบตามราคาโลก และต้องนำเงินไปชดเชยให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถเข้าไปจัดการบริหารความเดือดร้อนในส่วนนี้ได้ แต่อยากให้ทราบทุนพลังงานที่มีอำนาจเหนือรัฐบาล จะเห็นได้จากการข่มขู่ กรณีขอให้โรงงานลดค่ากลั่นน้ำมัน ถ้าขอลดขู่จะปิดโรงงาน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้แนะนำให้ปลดโรงงานนั้นออก หรือถ้าจัดการไม่ได้รัฐบาลก็ออกไป อย่างไรก็ตามในวันที่ แปด กรกฎาคม สิบนาฬิกา กลุ่มประเทศไทยต้องมาก่อน คณะหลอมรวมประชาชน จะเดินทางไปยังกองทัพเรือ เนื่องจากไม่ว่าเป็นทะเลฝั่งอ่าวไทย หรือฝั่งอันดามัน กองทัพเรือมีหน้าที่ในการรับผิดชอบ เพื่อต้องการหาคำตอบเรื่องราคาสมมุติจากสิงคโปร์ หรือราคาสมมุติแก๊สจากซาอุดิอาระเบีย หรือการนำเข้าน้ำมันดิบ เพื่อนำมาส่งให้กับโรงกลั่นในไทยทั้งหมด หก แห่ง ซึ่งในจำนวนนี้เป็นของไทย สี่ แห่ง สหรัฐ สอง แห่ง ว่าความจริงแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ